นี่คือกล่องมหาบำบัดของเรานะคะ ที่เราใช้ ไม่ว่าจะคนก็กิน หมาก็กินนะคะ นี่นะคะ ยาวิเศษของเรา อันนี้คือน้ำฝาถังน้ำอยู่ในฝาถังเราก็ปล่อยให้เขาหยดลงไป อันนี้มีประโยชน์มาก รักษาโรคได้สารพัดโรคเลยนะคะ นี่คือมหาบำบัดของเรา เราก็จะตัก อันนี้มานะคะ อันนี้เป็นมหาบำบัดนะคะ ที่เราหมักก็จะมีสมอลูกยอบริเพชรมะขามป้อมนะคะ ลิ้นจี่ลำไย อันนี้เป็นวุ้นนะคะ ที่เราจะเอาไปปั่นนะคะ ตรงนี้วุ้นนะคะ ส่วนตัวนี้คือน้ำนะคะ เราจะเอาไปให้ เด็กๆทานกันนะคะ เพื่อแก้ลดการอักเสบนะคะ แล้วคนก็จะกินด้วยนะคะ เราก็จะกินอยู่ประมาณช้อนหนึ่งอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอคนกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บเข้าตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราเก็บเข้าตู้เย็นเหมือนเดิม เราจะใช้แล้วก็ค่อยเอาออกมา เดี๋ยวขอคนกินก่อนนะคะ อันนี้คือหนึ่งช้อนที่คนจะกินนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำ โอเคค่ะ สำหรับของน้องหมามันเข้มข้นเกินไปเราก็จะเติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดความเจือจาง โอเค เรามีน้องหมาทั้งหมด เจ็ดตัวแล้วก็ดึงมาเจ็ดสลิงนะคะ เจ็ดซีซี เราให้กิน เราก็จะให้กินกันตัวละ หนึ่งซีซีนะคะ เรามาจัดการกัน มาดูกันนะคะ เลย มา มา กินตัวนี้ก่อนนะ เรากินตัวแม่ก่อนนะ อ่ะ หนึ่งซีซี อ่ะ ใส่ อ่ะ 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 ปันกินเยอะนิดนึงเนาะ ปันเป็นแม่ปันต้องกินเยอะ โอเค มา ทีนี้ตาแคท ที่ต้องใส่ปากเพราะเขาจะกัดนะคะ เขาจะกัดกัน อ่า อ่า หนึ่งซีซี อ่า ไป อ่า โอเค มา คูเปอร์ แคทไปแล้ว คูเปอร์ คูเปอร์มั่ง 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 คูเปอร์ มาแต้มมา แต้มมานี่ แต้มมานี่ อืม อ่า ไป แต้มไป มาถุงทอง ถุงทองตัวเนี้ย ที่เราตัดขนเมื่อคืนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง ทาแผลให้เขาด้วย เดี๋ยวเราให้กินก่อน ลดการอักเสบเนาะ ติดเชื้อโควิดด้วย ป้องกัน อ่า อ้าปากสิ อ่า อ่า โอเค ถุงทองต้องกินเยอะนิดนึงเพราะถุงทองอักเสบถุงทองเป็นแผลถุงทองกินนะ โอเค พอ ทีนี้ตาอ้วน มา มา ตาอ้วน ทีนี้ตาอ้วนกินนะคะ ตาอ้วนดูสิอ้วนดูอ้วนดูอ้วน ตาอ้วนมากินโชว์หน่อยเร็ว อ้วนนี่กินยายากนะเนี่ยตัวอ้วนเนี่ยอ่ะ อืมเก่งมากดำๆนี่อะไรลูก โอเค ทีนี้ก็ตาป้าติมมั่ง ตาป้าติม ป้าติมไม่สบาย ป้าติมป้าติมขาหักเห็นไหมกัดกันเนี่ยเนี่ย <laughs> เพิ่งเอาตัวดามแผลออกมากินยาลูก ติม ติมกินยานะติมกินยาติมหน้ามอม ติมกินยา ติมกินยานะ อ่ะ เดี๋ยวยายจะเดี๋ยวมีจะได้ไปทำผ้าอ่ะ เก่งมาก เก่งมากดูหน้ามอมมากเลยอ่ะเครียดเธอเครียด ตาก็ไม่เห็น โอเค เดี๋ยวต้องทาแผลเธอตรงนี้ค่ะตรงขาเนี่ย เพราะกัดกันเมื่อวานเนี้ย ขาบวม ก็เอาน้ำเอนไซม์นี่แหละเอามาเช็ดขานะคะ อันนี้ตัวนี้เหมือนกันเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้ก็แผลด้านหลังก็ต้องเช็ดแผลเหมือนกันเนี่ยอย่าเพิ่งหนีนี่ เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องตัดตรงนี้ออกอีกนะคะเนี่ยตรงนี้เราค่อยๆเล็มเดี๋ยวตอนเย็นค่อยกลับมาเล็มเพราะไม่มีเวลา เดี๋ยวต้องทาแผลที่หลังเขาอีกรอบหนึ่งก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะดีขึ้น ที่นี่เวลาหมาไม่สบายนะคะหรือเป็นโรคผิวหนังนะเราก็ใช้น้ำเอนไซม์นี่แหละทาหายค่ะไม่ต้องเสียตังค์เลย เดี๋ยวเราใช้สำลีชุบน้ำนะคะแล้วก็แปะแผลน้องนะ แปะแผล เดี๋ยวนะลูก จะได้หายบวมดูสิเนี่ย เธอได้หายบวมได้เดินถนัดถนัดเนี่ยแต่อย่าพึ่ง
กรุงเทพกันแล้ว
เปียกนิดนึง
คนบ้านยอดแก้ปัญหาน้ำน้อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินได้แล้ว
สบาย
ไม่บวมนะ
คนบ้านยอดปลดหนี้
อ่า หาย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  หายหายหายขอให้ติมหายไวๆในน้ำเป็นสุกิจเอเมนหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
จะลงมือทำ
ติมหายแล้วนะ โอเคโอเค
วันนี้คนบ้านสะเอิญซึ่งอยู่ในตำบลเดียวกันกับบ้านยอดจึงพากันมาสร้างฝายโดยมีคนบ้านยอดให้คำแนะน ควายตัวนี้จะช่วยกับเด็กม้าในหมู่บ้านของตนเองอย่างจริงจัง
นี่ถูแล้วก็จะออกเปียกๆเนี่ยเธอก็จะเลียของเธอเดี๋ยวมาตัวนี้ดีกว่า มาถุงทองเลย ถุงทองมานี่เพิ่งวิ่งออกมานี่ อ่ะเห็นไหม เข้ากรงแล้วมานี่เลย มาใหญ่ทาแผลกันเลย โอ้โห โอ้อย่านะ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 อย่าเชียวนะเนี่ยอย่ามาจ้องกันนะ ปิดปากแล้วนะ เราเช็ดแผลให้ถุงทองก่อนถุงทองมานี่อย่าเพิ่งลุกมานี่หนูเอาตูดมา เห็นไหมเนี่ยมันแดงเนี่ยเดี๋ยวยายจะทำให้ เช็ดแผล เพื่อจะได้แห้งไวๆเนาะ อืม เอาน้ำหมักเช็ด แผลเขาจะได้แห้งไว แสบนิดนึงนะลูก อืมจะเป็นน้ำบีบน้ำใส่เลยโอเค โอเคเรียบร้อยวันนี้เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ บาย สำหรับวันนี้ก็หมดภารกิจสำหรับหมาหมาภายในหนึ่งวันแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายกันสิบ๊ายบายกันนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย